ปี 2025 กำลังจะกลายเป็นปีทองของเกม Open World ไม่ว่าคุณจะเป็นสายบู๊ สายสำรวจ หรือสายเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ปีนี้มีเกมระดับ Triple A และเกมอินดี้คุณภาพ ที่พร้อมจะพาเราท่องโลกกว้างทั้งแบบสมจริง และแฟนตาซีสุดขั้ว ตั้งแต่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดกับสงครามกลางทะเลทราย ไปจนถึงมหานครสมัยใหม่ ที่ทุกตึกเต็มไปด้วยความลับ และทางเลือกที่ส่งผลต่อทุกการตัดสินใจของคุณ เกมเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายการเอาชีวิตรอด การผจญภัย และความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นอย่างแท้จริง นี่คือ 17 เกม Open World ที่มาแรงที่สุดในปี 2025 ที่เกมเมอร์ทุกคนต้องจับตา พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เกมแรก Crimson Desert อีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์จาก Pearl Abyss ผู้สร้าง Black Desert Online ที่รอบนี้หันมาทำเกมแนว Open World Action Adventure เต็มตัวกับ Crimson Desert ซึ่งใช้ Engine ใหม่สุดล้ำที่ชื่อว่า Black Space Engine คุณจะได้รับบทเป็นคลิฟทหารรับจ้างผู้ถูกดึงเข้าสู่สงครามบนทวีปไพเวล ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและโลกแฟนตาซีที่สวยงามแต่โหดร้าย ตัวเกมโชว์ระบบฟิสิกส์สุดสมจริง ทั้งเสื้อผ้าที่เปียกเฉพาะจุด อุณหภูมิที่เปลี่ยนพฤติกรรมของ NPC ไปจนถึงพายุหิมะที่พัดเอาทุกอย่างลอยว่อน แต่ที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุด คือระบบเปียกเป็นจุด ที่ละเอียดจนม้าขาเปียกเฉพาะขา ตัวละครหกล้มก็มีแค่แขนที่เปียก หลังยังแห้ง เรียกว่าไม่เคยเห็นในเกมไหนมาก่อน โลกในเกมก็ไม่แพ้กัน ด้วยพื้นที่หลากหลาย ตั้งแต่ภูเขาหิมะ ป่าดึกดำบรรพ์ไปจนถึงทะเลทราย และมีระบบต่อสู้ที่ผสมผสานอาวุธ เวทมนต์ และคอมโบหนักๆ แบบที่สายแอคชั่นต้องร้องว้าว Crimson Desert มีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2025 บน PC PlayStation 5 และ Xbox Series ใครชอบเกมภาพสวย โหด มัน และเต็มไปด้วย detail แบบจัดเต็ม เกมนี้ต้องอยู่ใน list ครับ เกมที่ 2 Ghost of Yotei หลังจาก Ghost of Tsushima สร้างปรากฏการณ์ความประทับใจไปทั่วโลก ปี 2025 นี้ Sucker Punch กำลังจะพาเราย้อนกลับไปสู่ยุคซามูไรอีกครั้ง กับภาคต่อทางจิตวิญญาณที่ชื่อว่า Ghost of Yotei เกมนี้จะเล่าเรื่องราวใหม่ทั้งหมด โดยตั้งอยู่ในปี 1603 หลังเหตุการณ์ในภาคแรกไปกว่า 300 ปี ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นอัตสึนักรบหญิงที่สูญเสียครอบครัวและบ้านเกิดอย่างโหดร้าย เธอออกเดินทางสู่เทือกเขาโยเท ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ดินแดนหนาวเย็นสุดขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยอันตรายและพื้นที่นอกการปกครองของโชกุน ด้วยแรงขับเคลื่อนจากความแค้น อัตสึจะรับทุกงานจ้าง ทุกภารกิจ ทุกภาระ เพื่อสะสมเหรียญและพลังในการล้างแค้น ไม่ว่าจะเป็นลอบสังหาร ฆ่าหัว หรือภารกิจเสี่ยงตาย ท่ามกลางบรรยากาศหิมะโปรย ป่าสน และธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา Ghost of Yotei สร้างขึ้นมาใหม่หมดสำหรับ PlayStation 5 โดยเฉพาะ ด้วยกราฟิกระดับ 4K รายละเอียดสิ่งแวดล้อมสุดสมจริง ระบบแสงแบบไดนามิกที่ให้บรรยากาศสลับกลางวันกลางคืน และการต่อสู้ที่ลื่นไหลเร้าใจกว่าเดิม อาวุธใหม่ในภาคนี้ก็จัดเต็ม ทั้งดาบโอดาชิ ยาวใหญ่ทรงพลัง คุซาริกามะ โซ่เคียวสุดคล่องแคล่ว และดาบคู่ Dual Katana ที่รวดเร็วราวสายฟ้า เพิ่มทางเลือกในการเล่นและสร้างสไตล์การต่อสู้ของตัวเองได้อย่างอิสระ หลายคนเปรียบเทียบว่า Ghost of Yotei อาจเหมือน Red Dead Redemption เวอร์ชันญี่ปุ่น เพราะเราจะได้ออกลุยโลกกว้างทำกิจกรรมหลากหลาย อัปเกรดตัวละคร และมีระบบล่าค่าหัวแบบเต็มรูปแบบด้วย ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี 2025 และจะลงให้กับ PlayStation 5 เท่านั้น ใครที่เป็นแฟน Ghost of Tsushima หรือชอบเกมแนวซามูไรโลกลึก เตรียมซื้อแผ่นรอไว้ได้เลยครับ เกมที่ 3 Kingdom Come Deliverance 2 ภาคต่อของเกม RPG ยุคกลางที่หลายคนรอคอย Kingdom Come Deliverance 2 กลับมาอีกครั้งพร้อมเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและระบบการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นอย่างน่าประทับใจ เกมนี้ยังคงเล่าเรื่องราวของเฮนรี่ ลูกชายช่างตีเหล็กที่กลายมาเป็นนักรบผู้กล้า ต้องเผชิญกับความขัดแย้งทางการเมืองและสงครามในยุคกลาง เนื้อเรื่องถูกยกย่องว่ามีความลึกซึ้งและเต็มไปด้วยตัวละครที่น่าจดจำ ระบบการต่อสู้แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้รับการปรับปรุงให้ลื่นไหลและสมจริงยิ่งขึ้น โดยอิงจากศิลปะการต่อสู้แบบยุโรปโบราณ ผู้เล่นต้องใช้ทักษะและกลยุทธ์ในการโจมตี ป้องกัน และทำคอมโบอย่างแม่นยำ โลกในเกมมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมาก ประกอบด้วยแผนที่สองส่วนที่สามารถเดินทางไปมาได้ รายละเอียดของภูมิประเทศและพืชพันธุ์ถูกยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การสำรวจโลกยุคกลางนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและสมจริง นับตั้งแต่เปิดตัวเกมได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม โดย IGN ให้คะแนนถึง 9 เต็ม 10 และยกย่องว่าเป็นการสานต่อแนวคิดจากภาคแรกได้อย่างยอดเยี่ยม Kingdom Come Deliverance 2 วางจำหน่ายแล้วบน PC PlayStation 5 และ Xbox Series หากคุณเป็นแฟนเกม RPG ที่เน้นความสมจริง และเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เกมนี้ไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 4 Greedfall 2 The Dying World หลังจากภาคแรกสร้างชื่อไว้กับระบบ RPG แบบคลาสสิกที่หายากในยุคนี้ Greedfall 2 The Dying World กลับมาอีกครั้งในปี 2025 พร้อมยกระดับทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นโลกที่ใหญ่ขึ้น ระบบต่อสู้ใหม่ และตัวเลือกบทสนทนาที่มีผลลัพธ์เฉพาะตัว สิ่งแรกที่เปลี่ยนชัดเจนคือระบบต่อสู้ จาก Turn-Based กึ่งวางแผนในภาคแรก มาเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่มีการใส่ระบบกึ่งแอคชั่นกึ่งวางแผนเข้าไปอย่างลงตัวทำให้แต่ละการโจมตี การใช้เวท หรือแม้กระทั่งการควบคุมเพื่อนร่วมทีม มีจังหวะให้คิด แต่ไม่ช้าจนเสียอารมณ์ มีรายงานว่าระบบใหม่นี้ไม่เพียงเติมความหลากหลายในการเล่น แต่ยังทำให้เราเข้าใจตัวละครแต่ละตัวได้ดียิ่งขึ้นด้วย เพราะเกมเน้นการโต้ตอบระหว่างสมาชิกในทีมอย่างลึกซึ้ง บทสนทนาในค่ายพักสามารถเปิดเผยแรงจูงใจ ความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งปลดล็อก skill ใหม่ จุดขายอีกอย่างคือโลกที่เปลี่ยนไปจากภาคแรกอย่างสิ้นเชิง จากการเป็นชนชั้นสูงผู้ล่าอาณานิคมในภาคก่อน กลายเป็นทาสผู้ถูกเนรเทศกลับสู่ดินแดนบ้านเกิดในภาคนี้ทำให้บรรยากาศของเกมเปลี่ยนเป็นแนวดิสโทเปีย ที่ทั้งสิ้นความหวังและเมืองที่ซับซ้อน และเรื่องราวการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ โลกของเกมเต็มไปด้วยป่าไม้โบราณ สิ่งมีชีวิตประหลาด และอารยธรรมที่สูญหาย ผู้เล่นสามารถเดินทางได้อย่างอิสระและมี quest รองให้ทำเป็น 10 10 แบบ ซึ่งหลายภารกิจจะขึ้นอยู่กับสายสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนในกลุ่ม หรือเผ่าต่างๆ ที่คุณพบเจอ GreedFall 2 วางจำหน่ายแล้วบน PC PlayStation และ Xbox สำหรับใครที่ชอบเกม RPG แบบมีบทพูดเยอะๆ ระบบค่าพลังที่ต้องจัดแจง และโลกที่เต็มไปด้วยการเลือกทาง เกมนี้แหละครับ คือสิ่งที่คุณรอคอย เกมที่ 5 Dying Light The Beast ภาคแยกสุดโหดจากจักรวาล Dying Light กลับมาอีกครั้ง ในเวอร์ชั่นที่บ้าระห่ำและดุเดือดกว่าเดิม ใน The Beast คุณจะได้รับบทเป็นคาวเครนที่กลับมาพร้อมพลังใหม่ในโหมด Beast Mode ที่สามารถกระแทกพื้นจนแผ่นคอนกรีตแตกร้าว หรือกระโดดทะลวงเข้าใส่ศัตรูด้วยพลังมหาศาล ภาคนี้เน้นการต่อสู้แบบยิงแหลกมากขึ้น ไม่ได้โฟกัสแค่การวิ่งหนีหรือจังหวะ parkour เหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศเมืองซากปรักหักพังในโลกหลังล่มสลายก็ยังคงกลับมา พร้อมด้วยแสงเงาและการออกแบบโลกที่น่าเล่นกว่าเดิม จุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ สามารถร่วมทีมแบบ co-op 4 คนที่ยังคงเป็นเสาหลักของซีรีส์นี้ และเพิ่มระบบความร่วมมือแบบใหม่ทำให้การต่อสู้กับฝูงซอมบี้ขนาดมหึมา สนุกและมีมิติยิ่งกว่าเดิม ระบบกลางวันกลางคืนยังคงส่งผลต่อเกมเหมือนเดิม กลางวันคือช่วงล่า กลางคืนคือช่วงเอาตัวรอด และในภาคนี้ศัตรูในเวลากลางคืนจะมีความอันตรายยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า ถือว่าเป็นภาคแยกที่ดูทะเยอทะยาน และพยายามขยายจักรวาล Dying Light ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น ใครเป็นแฟนเกมซอมบี้สายบู๊โหดๆห้ามพลาดครับ เพราะคุณอาจได้กลายเป็นอสูรกายที่น่ากลัวที่สุดในเมืองซะเอง Dying Light The Beast จะวางจำหน่ายภายในปี 2025 บน PlayStation 5 Xbox Series และ PC เกมที่ 6 The Outer Worlds 2 หนึ่งในเกม RPG ไซไฟอารมณ์ Fallout ที่แฟนๆ รอคอยมากที่สุดกลับมาอีกครั้ง The Outer Worlds 2 ภาคต่อของเกมอวกาศจาก Obsidian ที่จะพาคุณออกเดินทางไปยังระบบดาวใหม่ พร้อมทีมสหายหน้าใหม่ โลกใหม่ และเรื่องราวใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมถึง 2 เท่า หลังจากปล่อยภาคแรกไปในปี 2019 พร้อมเสียงตอบรับดีงามจากแฟนเกม RPG ทั้งฝั่ง Xbox และ PC ทาง Obsidian ก็ใช้เวลาหลายปีเพื่อบ่มเพาะไอเดียใหม่ๆ ในที่สุดก็เผยโฉมแรกของภาค 2 ในงาน Game Awards 2024 ให้เห็นถึงทิศทางใหม่ที่เกมกำลังจะมุ่งไป ทั้งในด้านโลก gameplay และงานภาพที่ยกระดับขึ้นอีกขั้น สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เกมนี้ยังคงเอกลักษณ์ด้านบทสนทนาแบบเลือกตอบที่ส่งผลต่อเรื่องราว ระบบคู่หูสุดเกรียน และการสำรวจโลกเปิดสุดอิสระที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันเสียดสีสังคมเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยน แต่คราวนี้ยิ่งใหญ่ขึ้น สนุกขึ้น และมีอะไรให้ค้นหามากกว่าเดิมแน่นอน และข่าวดีคือ The Outer Worlds 2 มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี 2025 และจะเปิดให้เล่นบน Xbox Series PC และ PlayStation 5 เรียกว่ามาครบทุกแพลตฟอร์มใหญ่เลยทีเดียว
The Outer Worlds 2.
เกมที่ 7 Blight Survival จะเป็นยังไง ถ้าเอาบรรยากาศยุโรปยุคกลางแบบ The Last of Us มายำรวมกับเกม co-op เอาตัวรอดสุดดิบ Blight Survival คือเกมแอคชั่น horror ที่พาคุณไปสู่โลกที่สงครามไม่ใช่แค่เรื่องของทหาร แต่เป็นการต่อสู้กับเชื้อโรคประหลาดที่เปลี่ยนคนเป็นสัตว์ร้ายกระหายเลือด ตัวเกมจะเล่าเรื่องในยุคสงครามศาสนาที่ร้อนระอุ ผู้เล่นรับบทเป็นนักรบรับจ้างที่ต้องลุยเดี่ยว หรือจับคู่กับเพื่อนแบบ co-op เพื่อตะลุย dungeon เก็บทรัพยากร ตัดสินใจฆ่าหรือช่วย NPC เพื่อความอยู่รอด และเอาชีวิตรอดจาก Blight สิ่งมีชีวิตติดเชื้อสุดอันตราย ที่น่าสนใจคือ Blight Survival ใช้ Unreal Engine 5 ซึ่งทำให้ภาพในเกมโคตรสมจริงแบบหนังยุคกลาง ตั้งแต่เกราะเหล็กชุดคลุมที่เปียกฝน ไปจนถึงบรรยากาศปราสาทร้างและป่าอันลึกลับ ผู้เล่นสามารถ craft ของ ปรับแต่งอาวุธ และอัปเกรดทักษะได้หลากหลาย แถมยังมีระบบเนื้อเรื่องที่เปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของคุณด้วย แม้ตอนนี้ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายแน่ชัด แต่หลายแหล่งคาดว่า Blight Survival จะเปิดตัวในปี 2025 บน PC ผ่าน Steam และอาจขยายไปยังแพลตฟอร์มอื่นในอนาคต ใครชอบเกม Co-op Dark Fantasy เล่นกับเพื่อนหรือจะลุยเดี่ยวแบบสายโหด บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 8 Borderlands 4 ถึงเวลาเปิดตำนานบทใหม่ของซีรีส์เกมยิงระดับตำนานกับ Borderlands 4 เกมแอคชั่น Open World สุดมันที่แฟนๆ รอคอยกันมาหลายปี กลับมาคราวนี้เกมยังคงไว้ซึ่งอารมณ์ขันบ้าบอ สไตล์การเล่าเรื่องสุดแสบ และระบบการยิงสุดระห่ำที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เพิ่มเติมด้วยความเข้มข้นและดราม่าที่มากขึ้น รวมถึงการพัฒนาระบบ gameplay ให้ลื่นไหลและดีกว่าเดิม ตัวเกมจะพาเราเข้าสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยศัตรูโหดๆ บอสขนาดยักษ์ และการต่อสู้ที่ต้องใช้ทักษะสูงกว่าเดิม ในภาคนี้เราจะได้เล่นเป็นหนึ่งใน 4 ตัวละคร Vault Hunter ใหม่ล่าสุด โดยแต่ละคนมีความสามารถเฉพาะตัวและสาย skill ที่ลึกขึ้นกว่าทุกภาคที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีระบบการขี่พาหนะที่ถูกปรับปรุงใหม่ มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างการตกแต่งฐานที่มั่นแบบจัดเต็ม และโหมด co-op ที่รองรับสูงสุดถึง 4 คน พร้อมให้คุณและเพื่อนลุยไปด้วยกันแบบมันสุดขีด Borderlands 4 มีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนกันยายน 2025 บน PC PlayStation 5 และ Xbox Series ถ้าคุณคือแฟนเกมยิงสุดเดือด ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ เกมที่ 9 Gothic 1 Remake กลับสู่ตำนานยุคทองแห่ง RPG สไตล์ยุโรปตะวันออกกับ Gothic 1 Remake การรีเมคฉบับปี 2025 ที่นำเอาเกมคลาสสิกในตำนานจากปี 2001 มาปัดฝุ่นใหม่ ด้วยขุมพลังของ Unreal Engine 5 กราฟิกอลัง เสียงพากย์ใหม่หมด แถม gameplay ปรับปรุงให้ทันยุค แต่ยังเคารพต้นฉบับแบบเต็มเปี่ยม คุณจะรับบทเป็นนักโทษที่ถูกส่งมายังอาณานิคมเหมืองแร่ลึกลับแห่งหนึ่ง ต้องเอาชีวิตรอด สร้างชื่อ และปลดล็อกเส้นทางออกจากที่นี่ให้ได้ ความโดดเด่นคือโลกเปิดที่แฝงด้วยความอันตราย ระบบต่อสู้ที่หนักแน่นจริงจัง และ NPC ที่มีชีวิตของตัวเอง Gothic 1 Remake มีกำหนดวางขายในปี 2025 บน PC PlayStation 5 Xbox Series เกมที่ 10 Where Winds Meet เกมโลกเปิดจากแดนมังกรที่ใครๆก็จับตามอง Where Winds Meet เป็นเกม Open World ที่ผสมผสานประวัติศาสตร์จีนยุค 13 ราชวงศ์กับแฟนตาซีแบบวูเซีย กราฟิกสวยแบบภาพยนตร์ gameplay ที่ผสมทั้งแอคชั่น การสำรวจ และเนื้อเรื่องที่เข้มข้น คุณจะได้เล่นเป็นนักดาบพเนจรที่ต้องเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง จะเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องบ้านเมือง นักฆ่าผู้ลอบสังหารเป้าหมาย หรือแค่นักเดินทางที่อยากจะเข้าใจโลกใบนี้ ระบบต่อสู้ในเกมมีความลื่นไหลแบบหนังจีนกำลังภายใน มีการใช้อาวุธ ระเบิดพลังภายใน กระโดดข้ามหลังคา วิ่งบนผิวน้ำ เรียกได้ว่าตอบโจทย์แฟนกำลังภายในทุกระดับ Where Winds Meet วางจำหน่ายในจีนไปแล้ว และเตรียมเปิดตัวในเวอร์ชันอินเตอร์ในปี 2025 รองรับบน PC และ PlayStation 5 เกมที่ 11 Terminator Survivors หาก Judgment Day มาเยือน แล้วคุณจะรอดจากสงครามกับหุ่นยนต์ได้ไหม ใน Terminator Survivors คุณจะได้สวมบทผู้รอดชีวิตหลังวันพิพากษา เกมแนวเอาชีวิตรอด Open World ที่จะให้คุณและเพื่อนร่วมทีมสร้างฐาน ตัดสินใจ และสู้กับกองทัพ T-800 เกมใช้ Unreal Engine 5 พร้อมระบบกลางวันกลางคืน สายตรวจของหุ่นยนต์ และการลอบเร้นที่ต้องวางแผนอย่างจริงจัง การตัดสินใจทุกอย่างมีผลต่อโอกาสรอด ไม่ว่าจะเป็นการหาทรัพยากร ช่วยชีวิตผู้รอดชีวิต หรือหนีเอาตัวรอดเพียงลำพัง Terminator Survivors วางขายในปี 2025 นี้ ลงให้กับ PC PlayStation 5 Xbox Series โดยเริ่มจาก Early Access บน Steam ก่อน เกมที่ 12 Doom The Dark Ages กลับมาระเบิดความเดือดกันอีกครั้ง กับซีรีส์ยิงแหลกแหกกระโหลกที่ไม่มีใครเหมือน แต่คราวนี้ Doom พาเราย้อนกลับไปสู่ยุคมืด Doom The Dark Ages เป็นภาคใหม่ล่าสุดจาก ID Software ที่มาในแนว Prequel ก่อนเหตุการณ์ Doom ในปี 2016 กับ Doom Eternal โดยยังคงความโหด ดิบ ดุ แต่ปรับเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นโลกแฟนตาซียุคกลาง ที่เต็มไปด้วยอสุรกาย โล่โลหะ และพลังเหนือมนุษย์ จากตัวอย่าง gameplay ล่าสุดต้องบอกเลยว่าโคตรสะใจ โล่เหล็กของพระเอกเราที่แฟนๆแซวกันว่าเป็นโล่กัปตันอเมริกาอเวนเจอร์เวอร์ชันนรก สามารถใช้เป็นทั้งอาวุธและเครื่องมือทำลายล้าง มาพร้อมแอนิเมชันรุนแรงจัดเต็มแบบไม่เซ็นเซอร์ ส่วนระบบการเคลื่อนไหวยังลื่นไหล เร็ว และมีความยืดหยุ่นกว่าเดิมเหมือนออกแบบมาให้ทุกคนได้เป็น Slayer แบบเทพทรูจริงๆ นอกจากความดิบยังมีความลึก Doom ภาคนี้ดูมีความเป็นแฟนตาซีมากขึ้น ทั้งโลกที่เหมือนยุคสงครามศาสนา การออกแบบศัตรูที่ดูสยองระดับโบราณ และเอฟเฟกต์ที่ย้อมฉากด้วยเลือดแบบบ้าคลั่ง Doom The Dark Ages มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 13 พฤษภาคม 2025 บน PlayStation 5 Xbox Series และ PC ใครที่ชอบความบ้าคลั่งระดับ 10 เต็ม 10 เตรียมปลดปล่อยความเกรี้ยวกราดในยุคมืดได้เลย เกมที่ 13 The Precinct ถ้า GTA เกิดในยุค 80 แล้วคุณไม่ได้เล่นเป็นโจร แต่เป็นตำรวจแทนล่ะ นั่นคือคอนเซปต์ของ The Precinct เกมแนว Open World สไตล์ตำรวจยุคเรโทรที่พาเราย้อนกลับไปยังเมืองอาเวโนอันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของหนังแอคชั่นคลาสสิกยุค VHS ที่มีทั้งแสงนีออน ถนนเปียกๆ ฝนพรำๆ และอาชญากรรมรอให้เราจัดการ คุณรับบทเป็นนิคโคเดลจูเนียร์ตำรวจน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มงานวันแรก ก็เจอกับภารกิจที่ไม่ธรรมดา เพราะพ่อของเขาเคยเป็นตำรวจชื่อดังที่ตายในหน้าที่ เกมเปิดมาแบบหนังตำรวจยุค 80 เต็มรูปแบบ แล้วก็ปล่อยให้คุณขับรถไล่จับคนร้าย ติดตามเบาะแส เดินเท้าลุยดงปืน ไล่ล่าผู้ต้องสงสัย และสืบสวนคดีในเมืองที่วุ่นวายไม่แพ้ Vice City ระบบ gameplay เน้นแอคชั่นแบบ top down มุมมองด้านบนที่เต็มไปด้วยพลังงาน มีทั้งไล่ล่าด้วยรถ ต่อยตี ยิงปืน ระเบิด smoke และการไต่สวนผู้ต้องสงสัยอย่างจริงจัง คุณสามารถเล่นแบบลุยเดี่ยว หรือจะเน้นวางแผนลอบเร้นก็ได้ เพราะเกมเปิดให้คุณเลือกวิธีเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างอิสระ และ AI ศัตรูก็ฉลาดพอจะทำให้คุณประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว นอกจากเนื้อเรื่องหลักที่เข้มข้น เกมยังมีอีเวนต์ในเมืองเกิดขึ้นตลอดเวลา เช่น การปล้นรถ การไล่ล่า หรือแม้แต่เหตุการณ์สืบสวนเล็กๆ ที่สุ่มเกิด ทำให้แต่ละรอบการเล่นไม่เหมือนกันเลย แถมซาวด์แทร็กก็ใส่จังหวะดนตรีแบบหนักแน่น ที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในฉากแอคชั่นฮอลลีวูดยุคเก่า The Precinct คือเกมตำรวจอินดี้ที่ทำออกมาได้น่าประทับใจเกินคาด มันไม่ได้พยายามแข่งกับเกมใหญ่ แต่สร้างจุดเด่นของตัวเองอย่างชัดเจน ถ้าคุณชอบ GTA แต่เบื่อจะเล่นเป็นคนร้าย ลองเปลี่ยนมาสวมบทเป็นตำรวจสายบู๊ในเมืองสุดเรโทรแบบนี้ดู แล้วคุณอาจจะติดใจจนไม่อยากวางจอยเลยก็ได้ The Precinct มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี 2025 และจะเปิดให้เล่นบน PlayStation 5 Xbox Series และ PC เกมที่ 14 Elden Ring Nightreign หากคุณเป็นแฟน Elden Ring อยู่แล้ว บอกเลยว่า DLC ตัวนี้ไม่ควรพลาด เพราะ Nightreign ไม่ใช่แค่ส่วนเสริมธรรมดา แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความตึงเครียด และความโหดระดับ From Software จากข้อมูลล่าสุดที่ได้ลองเล่นใน Network Test ตัวเกมจะพาผู้เล่นไปสู่พื้นที่ใหม่ที่มีบรรยากาศแตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน เต็มไปด้วยหมอกหนา แสงจันทร์ และเงาแห่งความตาย ตัวละครของเราจะได้เผชิญหน้ากับศัตรูแบบใหม่ที่เคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิม โจมตีรุนแรงกว่าเดิม และมาพร้อมกับบอสที่ไม่ใช่แค่ถึก แต่ยังวัด skill ของผู้เล่นแบบสุดๆ ระบบต่อสู้ถูกปรับให้รวดเร็วขึ้น มีท่าหลบ การเคลื่อนไหว และระบบเวทใหม่ที่น่าสนใจมาก แถมยังมีอาวุธใหม่ให้เลือกใช้เยอะมาก โดยเฉพาะดาบคู่ และธนูเวทมนต์ที่เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น คือ Nightreign จะเปิดประตูไปสู่เนื้อเรื่องลับที่เชื่อมโยงกับตัวเกมหลัก และอาจจะปูทางไปสู่ Elden Ring 2 ก็เป็นได้ Elden Ring Nightreign มีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคม 2025 บนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox One Xbox Series และ PC ใครที่คิดถึงบรรยากาศหลอนๆแบบ Bloodborne หรือความโหดแบบ Dark Souls เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะนี่อาจเป็น DLC ที่ยากที่สุดของ From Software ก็ว่าได้ เกมที่ 15 Clair Obscur Expedition 33 ถ้าคุณชอบเกม RPG ที่ทั้งลึก ทั้งแปลกใหม่ และมีภาพสวยระดับงานศิลป์ ต้องไม่พลาดเกมนี้เลยครับ Clair Obscur Expedition 33 เกมแนว Turn Based ผสมแอคชั่นแบบเรียลไทม์ที่เล่าเรื่องราวของกลุ่ม Expedition 33 กับภารกิจโค่นล้ม The Paintress ตัวละครลึกลับที่วาดชื่อของผู้คนลงบนผืนผ้าใบ และเมื่อชื่อของใครถูกวาด คนคนนั้นก็จะตาย ตัวเกมโดดเด่นมากด้วยระบบต่อสู้แบบ dynamic ที่ให้เราควบคุมการหลบและสวนการโจมตีด้วยตัวเอง ผสมผสานกับความแม่นยำของเกมแอคชั่นและกลยุทธ์ของเกม Turn Based ได้อย่างลงตัว แถมยังมาพร้อมกับงานภาพสุด art ในธีมฝรั่งเศสยุค dark fantasy ที่ทั้งลึกลับ นุ่มลึก และน่าหลงใหล เนื้อเรื่องของเกมก็เข้มข้นไม่แพ้กันครับ ตัวละครแต่ละคนในทีม Expedition 33 ต่างก็มีอดีตที่เจ็บปวดและแรงจูงใจเฉพาะตัว ซึ่งทำให้การเดินทางของพวกเขาน่าติดตามตลอดรอดฝั่ง เกมนี้พัฒนาโดย Sandfall Interactive และมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนเมษายน 2025 บน PlayStation 5 Xbox Series และ PC นี่คืออีกหนึ่งเกมที่สายเนื้อเรื่องสาย Turn-Based และคนชอบงานศิลป์ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
Our Expedition 33.
เกมที่ 16 Death Stranding 2 On the Beach หลังจากภาคแรกกลายเป็นหนึ่งในเกมที่แหวกแนวที่สุดในยุคสมัย Death Stranding 2 On the Beach ก็เดินหน้าต่อยอดความแปลกด้วยความทะเยอทะยานที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า ในภาคใหม่นี้เราจะได้กลับมารับบทเป็นแซม บริดเจสพร้อมกับภารกิจครั้งใหม่ที่ไม่ได้แค่เชื่อมต่อผู้คน แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโลกใบนี้ ที่ทั้งลึกลับ เหงา และเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่อธิบายได้ยากไม่แพ้ภาคแรก โลกของ Death Stranding 2 ยังคงมาในแนว Open World แต่ขยายขอบเขตมากขึ้นไปอีก โคจิมะได้บอกไว้ว่าโลกใหม่ในภาคนี้เต็มไปด้วยความลับและภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ หรืออารยธรรมที่สูญสลายไปนานแล้ว ผู้เล่นจะได้สำรวจพื้นที่ต่างๆ ด้วยอิสระเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ Strand System ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้ลึกขึ้น คราวนี้การกระทำของผู้เล่นไม่ใช่แค่ช่วยให้คนอื่นผ่านทางอีกต่อไป แต่มันจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อลำดับเหตุการณ์และโลกของเกม ไม่ต่างจากการทิ้งรอยเท้าไว้บนทราย และปล่อยให้คลื่นแห่งกาลเวลาเข้ามาเปลี่ยนแปลงมัน ด้าน gameplay Death Stranding 2 เพิ่มตัวเลือกในการต่อสู้และการลอบเร้นให้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเลือกปะทะกับศัตรูแบบตรงๆ ลอบเร้นผ่าน หรือแม้แต่เลี่ยงไม่สู้เลยก็ยังได้ ผู้เล่นจะได้สัมผัสการตัดสินใจที่ไม่มีถูกหรือผิด แต่สะท้อนตัวตนของคุณอย่างแท้จริง ตัวละครใหม่และเก่าจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมบทบาทที่น่าสนใจไม่แพ้แซม โดยเฉพาะฟราจาลที่ดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญในภาคนี้ รวมถึงตัวละครลึกลับจาก trailer เราได้เห็นภาพที่ชวนให้นึกถึงจุดจบของเรื่องราวทั้งหมดนี้ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือชื่อภาค On the Beach ชื่อที่เต็มไปด้วยนัยยะและแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ไซไฟคลาสสิกที่พูดถึงวันสิ้นโลกที่เงียบเหงา ซึ่งสอดคล้องกับธีมของเกมได้อย่างน่าทึ่ง Death Stranding 2 มีกำหนดวางจำหน่ายภายในปี 2025 และเบื้องต้นจะเป็น Exclusive บน PlayStation 5 เท่านั้น โดยยังไม่มีการยืนยันว่าจะลงแพลตฟอร์มอื่นในอนาคตหรือไม่
This time, I'll make a lasting connection with the lady.
เกมที่ 17 GTA 6 เกมที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในรอบทศวรรษกำลังจะกลับมาอีกครั้งในปี 2025 บนเครื่อง PlayStation 5 และ Xbox Series โดยภาคนี้จะพาเรากลับไปยัง Vice City เมืองชายฝั่งสไตล์ไมอามี่สุดคลาสสิก แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่เมืองเดิม เพราะแผนที่ใหม่จะใหญ่ขึ้นกว่าทุกภาคที่เคยมีมา แถมยังครอบคลุมพื้นที่ทั้งฝั่งเหนือและใต้ของรัฐลีโอไนดา ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากฟลอริดาเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำ สะพาน หรือเกาะเล็กเกาะน้อยที่ได้เห็นในตัวอย่าง ก็ล้วนสะท้อนความตั้งใจของทีมงาน ที่ต้องการสร้างโลก Open World แบบมีชีวิตจริงๆ ที่น่าสนใจคือ GTA 6 จะมีตัวเอกหลัก 2 คน โดยหนึ่งในนั้นคือลูเซีย หญิงสาวเชื้อสายลาตินที่มีสไตล์ดุดันแบบไม่แคร์ใคร กับชายอีกคนที่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อ แต่ทั้งคู่ดูเหมือนจะเป็นคู่รักสายอาชญากรรม ที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจาก Bonnie and Clyde ทำให้เนื้อเรื่องมีมิติเข้มข้นและดราม่ามากกว่าทุกภาคที่ผ่านมา แน่นอนว่าระบบสลับตัวละครแบบ GTA 5 ก็จะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้อาจเชื่อมโยงกันลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัว แต่เปลี่ยนมุมมองความรู้สึกของแต่ละคนต่อเหตุการณ์ด้วย กราฟิกของภาคนี้ก็จัดเต็มแบบ Next Gen จริงๆ ทั้งแสงเงา สภาพอากาศ และการเคลื่อนไหวของฝูงชนหรือยานพาหนะ อีกทั้งยังมีรายงานว่า Rockstar เตรียมจะอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ เข้าไปภายหลังเกมวางขายด้วย เช่น ภารกิจใหม่ พื้นที่ใหม่ หรือแม้แต่ระบบกิจกรรมออนไลน์ ที่อาจจะต่อยอดไปสู่ GTA ออนไลน์ภาคใหม่ในอนาคต GTA 6 ได้รับการคาดการณ์ว่าจะทำรายได้ทะลุพันล้านดอลลาร์ภายใน 2 สัปดาห์แรก และอาจจะกลายเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ Rockstar เท่าที่เคยมีมา นี่คือการกลับมาที่ไม่ใช่แค่ภาคต่อธรรมดา แต่มันคือการเริ่มต้นยุคใหม่ของซีรีส์ GTA อย่างแท้จริง GTA 6 มีกำหนดวางขายช่วงฤดูใบไม้ร่วง 2025 บน PlayStation 5 และ Xbox Series ส่วนเวอร์ชัน PC อาจจะตามมาทีหลัง และนี่ก็คือ 17 เกม Open World ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2025 บางเกมเตรียมวางขายภายในไม่กี่เดือน บางเกมอาจจะยังต้องรอกันอีกหน่อย แต่ทุกเกมในลิสต์นี้คือของจริง ทั้งภาพที่สวยขึ้น โลกที่เปิดกว้างขึ้น และระบบของการเล่นที่พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด คุณรอเกมไหนที่สุดในปีนี้ล่ะครับ หรือมีเกมไหนที่คุณคิดว่าควรติดลิสต์ด้วย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เกมมันๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ